Vi ser jordgubbe. โอ้ย คือว่าหลายแท้ลูกใส ทันบ่
Oj, titta där!
อ๋อ เอมลี่เก็บเอาเร็ว เก็บเอาเร็ว
Jag håller på, jag håller på.
โอ้ย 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 ใส่ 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 มาเบิ่งดู
Vilken jordgubbe. Vad fin
ว้าว
Nej, den är inte redo.
เอา ทันได้สุกสั่น
Den är inte redo.
อืม
Den är inte redo. Bara
Jo, det var gott.
Inte redo.
Det smakar, de var gott.
Den är redo.
Var den redo?
แซ่บบ่
Mm.
Var den redo? Mm.
อืม มาหน่อยเดียวมากินได้สามคน
Oj, nu
อืม
Den var inte redo.
ยังทันได้สุก
Allt är redo för Jossan.
ได้สลิง ท่านชะดำ หืม Här, här, jättegod. ว้าว นี่แหม
Jag såg en.
แม่นหยังล่ะอยู่ทางหลัง
Titta här. Ah, ah.
Du hinner inte, du kan köpa den.
Ah.
Du hinner inte.
Snigeln har varit i farten.
Ja.
Den har legat upp så här, snigeln.
Mm. Den där väntar här. Kanske klockan 6 de är färdigt här. 6 โมงแลงสุกแท้ๆ หน่วยงามงาม เอาไหม มา มากินมา หนูบ่กินมา
Kolla!
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่ติดตามแม่น้องเอมิลี่จ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่สิมากินในเนื้อย่างอยู่สวนจ้า มันสิมาเก็บผักบุ้งไปใส่กินไก่เป็นผักเนื้อย่างเนาะ เป็นหมูกะทะ ผักบุ้งแม่น้องเอมิลี่ก็พอกินแล้วล่ะจ้า ส่ำนี้ มาจ้า มาเก็บผักบุ้งกับแม่น้องเอมิลี่จ้า
Mamma, hjälp!
Vad, älskling?
Kan du ta ut?
Sa till pappa.
Pappa, hjälp! Ta ut!
<laughs> คนอยากปลูกสตรอเบอรี่ก็ย่างวนอยู่จ้ะ เบิ่ง งามๆ จ้ะ บ่รกจ้ะ ตัดจักเคิ่งให้เพิ่นได้ป่งมาอีกรอบหนึ่ง
Varför har jag ätit massa jord här?
จ้ะ งามบ่ งามบ่ ปลูกพอได้กินเนาะซื้ออยู่ร้านก็แพง จัก10กลางนี่ล่ะ40 50นี่ละจ้ะ พอตัดพ่อไปกิน
Ska du plantera det? Mm, får du blanda det med den andra jorden här. Mm. Så får du ge vatten också. Ska du göra det med den också?
ฝั่งนี้ก็พอกินแล้ว แห้งตัดเพิ่นแห้งโป่งจ้ะ ตัดเอา ป้าจ้าไปกินในเนื้อย่างเกาหลีกัน บ่เกาหลีหรอกเนื้อย่างสวีเดน <laughs> หมูกระทะจ้า